เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยครับ
แต่เขาบ่ให้เฮา
โอ้
ผู้ขายเขาบ่ให้เฮาเพราะลูกสาวเป็นคนขาย
โอ้
นอนบ่หลับอยู่8 มื้อ
โอ้ ครับสวัสดีครับผม
เจริญพรเจริญพรนะลูกหลาน
โอ้ยครับผมโอ้
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ได้ยินแต่ว่า 757เดียวนี่เสียงห้องว่าแตะพุ่น
อันจังไหนก่องวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเขา
คือแขนคักแท้
โอ้ย เขาก็ว่าให้เงินเดือนผู้เฒ่าเนาะ
เออ
เท่าไหร่ก็พอ7 757เจ้
757กับ 85 พุ่นแล้ว
ฟังอีพ่อสิเว้าสู่ฟังบัดนี้
ให้เงินเดือนผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เออ
ว่าให้ 3,000 ท่าน
เออ
บ้านนี้กูไม่ได้ขอลูกขอหลานกูใส่
เออ เอา
นี่ละบ้านนี้บัตรกูจะสำบายไปสั่น
เออ
บ้านนี้เอาเงินมาส่งข่อย
เออ
พันนี้ 2,757 บาท
ครับผม
ป้าโธ่
อ่า
เนี่ย บัดนี้ขึ้นรุ่นมา ผัดฝันว่าเขาไปเล่นไฮโลอยู่เถียงหน้า
เออ
ครับผม
เพราะว่านอนอยู่ทงนะ
ครับ
บัดนี้ยายเสียงมาโทษตำรวจมาบัด
เอออันนี้คือฝันบ่
เออ
ฝัน
โอ
ฝัน
้
ฝันเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ว่าได้ปืนกับคนอยู่คนละหมอง
เออ
ครับผม
ไปยังคือกอดปืนละป้อมลงกิ่ง้ลงถึงหน้าพุ่น
โอ
โอ้
กวาดปืน
ปืน กอดปืนพร้อม
กอด ปืน
ลูกสาวว่า8558
อ่า
เออ
แต่มันซื้อบ่ได้
โอ
โอ
เออ้
้
เขาไล่ไปใช้เขาก็บ่ให้
อ่า
เออ
เออ
ไอ้7557เขาก็ไม่ให้
เออ
เออ
โอ้
พ่อมันเต็มแล้วพ่อมันเต็มแล้ว
ทั้งบนทั้งล่าง เออทั้งบนทั้งล่างเลยว่าถอยงวดที่แล้ว ครับ
ให้ว่าที่มา757กับ 85
เออเจ็ด เออ
ปาทู
เอาอีหลีนี่เพิ่นบอกตั้งมือที่
เออ
เนี่ย
แรกนี่
ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยครับ
แต่เขาบ่ให้เฮา
โอ้
ผู้ขายเขาบ่ให้เฮา
อู้
โอ้
เพราะลูกสาวเป็นคนขาย
โอ้ปาดได้แท้ โอ้ย
คันไปเชื่อนะผู้อื่นสิได้
เออลอตเตอรี่พี่น้องผู้ลูกสาวเป็นคนขายลอตเตอรี่
เออ
ลอตเตอรี่
เออ
เออเขาบอกขายให้พ่อมาท่านว่า
ลอตเตอรี่
เขาว่าขายให้
เออเครียดแห้งบ่พ่อเครียดแห้งบ่
เออ
นอนบ่หลับอยู่8 มื้อ
โอ้ย ย้อนเลขตัวนี้บ่ได้
เนี่ย
เลี้ยงได้พอ
เออ
พญานาค
เออ
มันซุ่มมันเนี่ย
เออ
อืม
มีแต่ข่อยเป็นผู้บันดาลขึ้นมา
โอ
โอ้้
ทีนี้
เนี่ยได้
เออ
กับยายเสียงน่ะ
โชคได้
ครับผม
จ้าจ้าแม่น
เอาบัดนี้
ยายเสียงนี่
งวดนี้ฝันจังไหนพอ
ฝันไป
ข่อยฟันท้องไปแล้วให้เจ้าฟันนั่นเลย
เออเอาไม่พอผมจำบ่ได้พอ
จำบ่ได้
เออ
ฟันธงโค้งสุดท้ายบัดนี้
เอางวดสิ้นปีนี่พ่องวดวันที่30ท่านว่านี่
เออ เออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีบ่สามตัวตรงที่มีอีกบ่
เออได้ยินว่าคือจะให้3ตัวนะ
อืม
เจ้าได้ยินข่าวมันบ่
เออได้ยินแล้วเนาะ
อืม พ่อ
จบบ่ได้ผีเฮาที่เขาใกล้เขาบ่ได้
โอ
โอ้
้
อีหลี
โอ้เขาเจ้าก็ขอคือกันเขาเจ้าก็อยากได้คือกัน
กองสลากนี่เขาก็ขอได้คือกัน
เออ
เออ
เขาเลี้ยงหลายก็เฮา
โอ้
อืม
แมนพอเว้า
อืม
บัดนี้เจ
คืออยู่บ้านนี่
ตัวเฮานี่เลี้ยงหัวหมูไก่แล้วไปขอ
อ่ะ
ไปพ่อป้ายรถเมล์ก็เอา
เออ
เออ
มาบอกหมู
<laughs> โอ
มันเบี้ยด
เออ
เออไปพอ
แม่นบ่
ไปบ่ถึงกองสลากความหมายนี่
มันบ้านไปถึงกองสลากไปขี่รถเมล์ไปพ่อป้ายรถเมล์ก็เลี้ยวมาบอกหมู
โอ
โอ้ยก็เลยบ่ได้ถือกปานใดติ
้
มันก็บ่ถือตัว
เออ
บ่ได้มองมันถืออยู่ไสบ่น่ะ
อยู่ไสล่ะพ่อ
อยู่ไสพอ
กูสั่งแล้วไปแล้วกูบอกมึงไปเอาตรงนี้มามึงก็บอกมา
โอ
อืม้
มันบอกว่าคอยไปบ่ได้
โอ้
อืม
เขาเลี้ยงหัวหมูหัวเป็ดหัวไก่อยู่พุ่นเต็มไปเบิดคนที่เขาไปได้จังไดวะฉัน
เออ
อืม
เจ้าของที่เขาแห้ง
บัดนี้บักกี่ลอยมึงไปเอาให้กูทุ
เออ
เออ
บักกี่ลอยไปเอา นี่พ่อไอ้จังไดลูกค่อยที่เขาได้เพิ่น
อ
มึงก็ไปลอยืเอาทีละ
ม อ้าวมี
เออ เออ
อยู่บาทบ่ได้แท้
มึงก็ไปลอยเอาทีละ
เออ
บัตรที่ได้ก็
ให้ไปลอยเอา
ต้องมีเคล็ดลับจังหน่อย
บ่เพราะว่าของเขาไม่แข็งอยู่แล้ว
ครับผม
อืม
แม่นพอแม่น
เห็นตาเล่นบ่มีโทรศัพท์
ที่
และก็บ่มีหยังแต่ตาเล่นสื่อสาร
อืม โอ
อืม้
รู้ท่านรู้ท่าน
อืม
ด้วยจิต
อืม
เอ้าพอเป็นอะไรบาดลูกถามในบาดเนี่ย
ว่า
ให้ลูกถามในบาดเนี่ย
อืม
เป็นจังไดเขาที่ซาคักซาเนี่ยบัก757กับ85นี่
อืม
นั่นแหละไอ้ที่คอยชื่อบ่ได้อะ
ฮึ
อ๋อ
ที่
บอกยังได้เครียดจังนั้น
เครียดแห้งตีนี่
ลูกสาวขายเลขครับยังลงให้พ่อบ่ได้
เออ
ลอตเตอรี่มีเบิดเก็บบอกเบิดพี่น้องเอ้ย
เอาไหมเอาไหม
เออ
พองวดนี้เอาไหม
เอาไหม
งวดนี้ไม่ก็ฟันธงให้ไปแล้วเด้
เออเอา
ตัวไหนพ่อ
ผู้นี้ก็
เออ
ผู้นี้รับไปแล้วเด้
เอา
เอาว่าไม่พอ
จำบ่ได้ไหม
มันจำบ่ได้ไหมว่า
เพิ่นว่าจำบ่ได้เมื่อนั้น
เออ
เขียนเขียนเขียนบาดนี้เจ็บจะเขียนบาดนี้
ได้ยินข่าวอยู่ข้ากินข้าว
จักพอเว่าจังไดก็เลยลืมเลยเบิดเลยนะ
กินเขามื้อนั้น
บ่
เออข้ากินเข่าวเลยก็เลยบ่จำบ่ได้
แก้ไม่ดูพอ
เออ
แก้ไหมแก้ไหม
งวดนี้แก้ไม่ดู
อืมเอางวดนี้เอาแข็งๆพอ
ให้ เออ
นี่เจ็บที่เขียนแล้วนี่
เออเท่าเวลา
เมื่อไรคอยฟันธงให้เจ้าเห็นปะ
เออ
เออ
แต่ ตัวเดียว
เออ แต่ว่าจะจำบ่ได้ว่าจังไดนี่ล่ะอืม
อ๋อคอยเว้าสู้เจ้าฟังแล้วเจ้าฟันธงลงไปแล้วเห็นบ่
เออ
คอยฟันธงลงไปให้เจ้าเลยบ่
อืมอืมเออแม่นพอแม่นอืม
<coughs> คอยฝันว่า
ครับผม
เออเอา
มีอปพลมีหยังมีกู้ภัยมีหยังบ่
เออ เออ
อ่า
ไล่หนูกันอยู่ในน้ำ
เออ
ไล่ไล่ให้ก็พอ
ไล่หนู
อืม
เอาไปไล่หนู
อืม
บาดนี้มาหนูพะแลนมาหาข่อยข่อยเอาหอนบักจกตี
เออ เออ
ครับผม
ตีมันบ่ถึก
เออ
มันเฉียดหัวมัน
เออ
อู้
บาดนี้กู้ภัย
เออ
ครับ
ก็เลยเอาไม้มากดคอมัน
เออ
เนี่ยเอาไม้มากดคอมัน
เออ
เขาจับหนูไปได้
เออ
บาดนี้ข่อยก็เลยปล่อยไปก็เลยว่าหมูเจ้าได้หมูเจ้าก็ไปกินสาว่าซั่น
เออ
อืม
บาดนี้ก็มีปลาดุกตัวนึงงวงงางงวงงางง้วงงางอยู่เทิงน้ำ
โอ
โอ
ปลาลูกใหญ่บ่พ่อ
้
ว้ายมันงวงงางงางทั้งน้ำบันไดตกขางมันเป็นเลข
เออคางปลาดุกอ่ะ
เออ
เอ
อ้าวทู
อ
เอ้า
อืม
ยายมาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้ว่าท่าน
เออ
จักข่อยเอิ้นไผบัวเอิ้นยาย
โอ้เอิ้นผีนบอกพ่อ
หัวจักข่อยในความฝันน่ะ
เออ
ยายมาเบิ่งอันนี้ว่าท่าน บัดนี้ยายน่ะมันโยบอก60มันออกแล้ว
เออ
อืม
50มันออกแล้ว
เออ
มันเหลือปลาตัวนึงกับ2 กิโล
เออโอ
ปลาตัวหนึ่งกับ2
้
กิโล
เออ
อืม
เนี่ย
ปลาตัวหนึ่งกับ2 กิโล
เออ
82
อ้าว
อืม
เออ
<laughs> เอาจะนี่เป็นได้ละพ่อ
เออ
อืม
ตรงนี้นี่
เออ
คิดว่าน่าจะใช่
โอ้
เออ
น่า
คิดว่าน่าจะใช่
เออ
อืม
เด้อ
ครับเอา
อันนี้
พ่อเขาเข้าแล้วบัดนี้
ความฝันเด้ อันนี้ความฝันเด้
เออ
อืม
บ่แม่นความเมาเด้
ครับผมเป็นความฝันที่ล้วนๆ เออ
อันนี้บัดนี้มาเว้าสู่เมียฟังเนาะ
นี่ครับผม เออ
อันตู้ว่าท่านเจ้าเคยถือเลขใส่ปีใหม่บ่มันเจ้าสิถือเลขบ่ว่าท่าน
โอ
เออ้
กูรูดบ่งวดว่าหันมันคือบ่ให้กู757อ่ะ
เออ
เป็นจังไดบัดนี้ติ
เออ เออ
มันซื้อบ่ได้มันซื้อสายล่ะ
เออ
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 ลูกสาวเป็นผู้ขายก็บ่ขายให้อ่ะ
<laughs>
งวดนี้พ่อจะซื้อตัวไหนก่อน พ่อจะซื้อตัวไหนครับงวดนี้
ห้วยก็ฟันธงไปเลยดิ
เออ
ตัวไหนพ่อ
ตัวไหนล่ะพ่อ
ฟันอย่างเดียวได้เลยฟันตรงอย่างเดียว
เออ
เยอะ
มันจำว่าได้เดี๋ยวนี้มัน
กินเขา
หลายมื้อเลยฟันตัวไหนแท้งวดเอาฟันไปดูพ่อฟันไปดูเอาปัดไปดู
182
นั่น
182พี่น้องโอ้ยถ่ายฟันเล่านี่แหละพี่น้อง FC
182 สามตัว
อืม
เอาเดี๋ยวนี้นี่คือ812บัดนี้
เอาก็แล้วแต่เจ้าเทโทประตู
โอ้เห็นหกประตู
เออ อื
เด้อ
มอืม
เออ
ตะเกียข่อยเคยไปบวชพวกเจ้าก็เคยไปไทยคลิปข่อยบวชที่วัดกุฎแฮ
เออจำได้จำได้พ่อจำได้บัดนี้อืม
เอออยู่วัดกุฎแฮน่ะ
อืม
เนี่ยแหละปูจ้อยปูจ้อยที่เขาเอิ้นปูจ้อยปูจ้อยน่ะ
เออ
อืม
เออ
ก่อนที่พระตัวนั้นสิไปสั่ง
อ่า
ข่อยไปสั่งก้อนนั้นข่อยไปปั้นรูปปูรูปเหมือนปู
เออ
อ่า
พิบูล
โอ้ครับผม
ค่ะ
อีหลี
เออ
โอ้
ตะเกียเนี่ยปูแซม
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ปูแซมตายแล้วข่อยบ่มีคู่หูข่อยก็
อืม
เออ
สิกแล้ว
อ่ะ
โอ้
เอาที่แน่ๆฟันนั้น
เนาะ
อืมที่ไปที่มา ของ182
หนึ่ง
อืม
182
182
เออ
182 พี่น้อง
พี่น้อง
ฟันธงเลย
ฟันธง
เออฟันตรงเลย
อีหลีมาตรฐาน
โอ
มาตรฐานพี่น้อง FC แล้วล่ะ
้มาตรฐาน
เนี่ยข่อยไม่เฮ็ดอยู่เนี่ยซุ่มตอซุ่มแตนอยู่เลย
พ่อ 182เห็นเป็นตัวบอกหรือว่า แปลเอา
ข่อยบ่ได้แปลข่อยสอนความฝันสู่หมู่เจ้าฟังว่าปลาดุกตัวนึงมันดิ้นขึ้นมาอยู่ทางน้ำ
เออ
โอ
เออ้
แต่ไปกันหมูมาเบิง
ครับ
หมูพะยิบไป60ออกแล้ว 50ออกแล้ว
เออ
เออนี่บ่เขา
มันยังมีปลาตัวนึงก็ไป2 กิโล
เออ
อืม
เอาเลยตีใส่812เอ้ย28 128 182โอ
เออ182
ที่มา
้
ที่ไปที่มา
ตัวไหนก่อนมันออกแล้วพ่อตัวไหนก่อน
ตรงนี้ อัน50ออกแล้ว60ออกแล้ว
นี่สำคัญ
นี่
ตัวที่มันออกแล้วนี่
โอ้50มันออกแล้ว
เออ
หก
จ้าเอ้มียิ่งมันยุบหนี
เออ
ถ้าใครตีเนี่ยคอยว่าตี150 450
นั่น
โอ้
พี่น้อง
อันพ่อตีนี่ตี450กับ
150
150โอ้ผู้ยิ่งไปยิบ
เพราะ บ่มียิ่งไปยุบมันหนีว่าว50ออกแล้ว60ออกแล้ว
โอ
เออ
เฮ้ย
มันเหลืออยู่
้
เท่านี้
นี่
มันเหลือปลาดุกตัวนึงกับ2 กิโล
เออ
เหลือปลาดุกหนึ่งตัว
โอ้450 เพิ่ม
เออ
เอาเติมเลขซี่ไปพี่น้อง
แต่ตรงนี้ คันบ่เอาศูนย์ด้วยเครื่องมันออกบ่ได้ เนี่ยตัวนี้คันบ่เอาศูนย์ด้วยเครื่องออกบ่ได้
ฮะ
โอ
เอา
้
405
ศูนย์ไปเครื่องออกโอ้เอาศูนย์ไปเครื่อง
แมนแต่คันจะเอาตรงนี้มาเต็มๆในเลข45ออกบ่ได้
โอ้ โอ
โอ้
ต้องเลยเอาศูนย์มา
้
เออ
ขันไว้
แมน
เป็นสี่
เอาหนึ่งแต่ งวดที่ข่อยถือจังๆมันใน514เนี่ย
โอ
ที่
อืม้
เนี่ย
เคยถือ
ถือจังๆเลย
อืม
อืม
แต่คันจะเอาเสียเลขเสียหามันออกบ่ได้
โอ
เออ
้
เขาไม่ออก
โอ้ครับผม
ครับ
ต้องเอาหนึ่งให้เอาศูนย์มาขันมัน
โอ
โอ
อ่า
้
้
มันหลอกยากกันวะพ่อ
ออกอย่างเล็ก
สรุปก็คืออัน182นี่บ่พ่อ
ว่าตรงนี้เดี๋ยวฟันธงนะ
อือ
โอ้ฟันธง
ฟันธง
อ่ะตั้ง182อยู่แล้วพี่น้องกันแล้ว
182 นี่แหละครับเอาอันนี้ก็วงไว้แล้ววงตัวนี้อีกเอากลับไปกลับมาอยู่นี่ละบ่ยากดอกวง
182
เฮ็ดหกประตูรถ
หกประตูรถเนาะพอเนาะ
หกประตูพวกเจ้าก็เสร็จ
อันทุ่มนี่เป็นตัวรองแล้วพอเนาะ
หกที่นั่งเอาหกที่นั่ง
แต่ว่า
โอ้ยตรงนี้มัน ข่อยบ่ได้อยู่ในใจข่อยพร้อมนะ
เออ
182นี่ละพ่อนี่
คือเขาเอาออกไปแล้ว
เออ
เออหา
บ่มันจะมาร่วมกันบ่ได้
เออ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 
เอา
เนี่ย
ครับ
แคน
แ
นี่พี่น้อง
คือ
คน
ขึ้นนี่
ฟัน
แหลเดียนนี่เนาะพ่อเนาะโอ
ตัวเดียวเดียว อืม้
ย
เอา
ขันแตกตัวนี้ให้ชื่อพ่อใหญ่รินเนี่ยเด้อเพิ่นว่า
เออ
พ่อใหญ่ลิ้นเนี่ย
เออ เออ
มาหาพ่อใหญ่ลิ้นเนี่ย
เออมาเพิ่น
เอเลียให้เจริญเจริญทุกคนทุกคนทุกคนนะ
ครับผม เอา
เอานกเขจะบาดได้พ่อ
ยกเอายกจังหวัดได้
บ่ผิดหวังดอก
ของพอครับผม
บ่ผิดหวัง182นะพ่อ
บ่ผิดหวัง เอเลียบ่ผิดหวังพวกเจ้ามาถึงทางแล้ว
มาถึงทางบ่พ่อ
โอ้
มาถึงทางเลยบ่ผิดหวัง
โอ
ครับผม้
ค่ะ
เนี่ยเขา
แคปหน้าจอไว้ครับ
มาเฮ็ดอยู่นี่
FC ครับนะครับเนาะ
บ่เขามาเฮ็ดหลายเที่ยแล้วแต่ข่อยบ่เฮ็ด
โอ
อยู่เฮียนยาย้เสียงน่ะ
โอ้ครับผม
ที่ข่อยห้ามที่ข่อยบ่เฮ็ด
เออ
ตั้งแต่ยายซับบ่ทันตายพุ่น
โอ้
บัดนี้ยายซับตายแล้ว ข่อยบอกว่าอย่าหาเหามาใส่หัว
โอ้ครับ
ข่อยบอกว่าอย่าหาเหามาใส่หัว เนี่ย
เอาครับ FC ครับพอลินเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็งานพี่น้อง
ครับผม
งานพี่น้องข่อยเนาะ
ครับผม
บัดนี้พวกเจ้าไปเอิ้น
182
ครับ
ข่อยมาที่จริงเขาไปอยากมาดิ
ครับผม โอ้